ปรากฏการณ์เสียงดังคล้ายระเบิดหลังจากที่มีแสงสีเขียวลึกลับสว่างวาบบนท้องฟ้าเกิดขึ้นที่จังหวัดเลย เป็นเสียงคล้ายกับระเบิดดังสนั่นตามด้วยแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจังหวัด และมีจังหวัดทางภาคเหนืออีกหลายจังหวัดที่รับรู้เสียงระเบิดและแรงสั่นสะเทือนเช่นกัน เหตุการณ์นี้คล้ายกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่มีแสงสว่างวาบสีเขียวบนท้องฟ้าและมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นเมื่อปลายเดือนก่อน โดยในครั้งนั้น สดล สำนักวิจัยดาราศาสตร์สันนิษฐานว่าเกิดจากดาวตกชนิดระเบิดที่พุ่งผ่านท้องฟ้าและเกิดระเบิดขึ้นในอากาศก่อนที่จะตกถึงพื้น แต่ก็ไม่มีใครพบเห็นสะเก็ดดาวที่เกิดระเบิดขึ้น แต่เหตุการณ์เสียงระเบิดและมีแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ ยังไม่มีข้อสรุปออกมาว่าเกิดจากดาวตกหรือไม่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลาก่อนเที่ยงคืน ผู้สื่อข่าวท้องถิ่นรายงานว่า ชาวบ้านในหลายพื้นที่ของจังหวัดเลย ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังสนั่น ตามด้วยแรงสั่นสะเทือนในเกือบทุกอำเภอของจังหวัดเลย โดยเฉพาะที่อำเภอวังสะพุง อำเภอภูเรือ และอำเภอด่านซ้าย ได้ยินเสียงและแรงสั่นสะเทือนจนบ้านสั่นไหว มีการสอบถามในกลุ่มไลน์และ เฟซบุ๊ก เป็นจำนวนมาก บางคนรายงานว่าเห็นแสงสีเขียวคล้ายดาวตกพุ่งไปทางทิศเหนือของสปป.ลาว บ้างก็ว่าเห็นเป็นดาวหาง แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถระบุสาเหตุได้อย่างชัดเจน ข้อมูลจากนักข่าวประจำจังหวัดเผยว่า ขณะที่นั่งดูทีวีอยู่นั้น ได้ยินเสียงดังสนั่น ตามมาด้วยแรงสั่นสะเทือน ทำให้บ้านทั้งหลังสั่นไหว ตอนแรกคิดว่าเป็นรถใหญ่พุ่งเข้าชนบ้านคน แต่เมื่อเปิดประตูออกมาดูก็ไม่พบอะไร อย่างไรก็ตามมีการคาดเดาว่าเหตุการณ์ดังกล่าวอาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่สปป.ลาว ที่มีขนาดความแรง สี่จุดแปด ลึกลงไป หนึ่ง กิโลเมตร จากผิวดิน ที่เกิดขึ้นเมื่อเวลาช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เกิดขึ้นในวันเดียวกัน และรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ทั้งจังหวัดน่าน และอำเภอเชียงของของจังหวัดเชียงราย นอกจากนี้ยังมีรายงานจากกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวที่ระบุว่าเมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดสามเก้า น.ของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันเดียวกันนั้น ในช่วงเวลาก่อน ยี่สิบสาม นาฬิกา เกิดแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา ซึ่งเป็นเวลาใกล้เคียงกันกับเสียงดังที่จังหวัดเลย ทำให้ไม่มีข้อสรุปว่าเสียงดังที่เกิดขึ้น เกิดจากแผ่นดินไหวที่ประเทศลาว หรือว่าเกิดจากแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกัน และอีกข้อสันนิษฐานหนึ่ง เนื่องจากมีผู้คนจำนวนหนึ่งที่เห็นแสงบนท้องฟ้าคล้ายดาวตก จึงอาจเป็นไปได้ว่า เกิดจากดาวตกชนิดระเบิด เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในภาคเหนือ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา โดยข้อสรุปที่แน่ชัดต้องรอให้ผู้เชี่ยวชาญออกมายืนยันอีกครั้ง สำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศลาวในช่วงวันเดียวกันนั้น แรงสั่นสะเทือนรับรู้ถึงจังหวัดน่าน และหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงราย เหตุการณ์แผ่นดินไหวในสปป.ลาว ขนาด สี่จุดแปด ลึก หนึ่ง กิโลเมตร ใต้พื้นผิวทางตะวันออกเฉียงเหนือ แรงสั่นสะเทือนรับรู้ถึงประเทศไทย โดยบ้านน้ำช้าง ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ของจังหวัดน่าน รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ ทั้งในจังหวัดน่าน และจังหวัดเชียงราย เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันที่เกิดเหตุเสียงดังระเบิดและแรงสั่นสะเทือนในจังหวัดเลย นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา ออกประกาศเรื่องเหตุแผ่นดินไหว โดยจุดศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณประเทศลาว ที่พิกัดละติจูด สิบเก้าจุดหกเจ็ด องศาเหนือ ลองติจูด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองเก้า องศาตะวันออก ขนาดความแรง สี่จุดเก้า ลึก หนึ่ง กิโลเมตร ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านน้ำช้าง ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดน่าน ที่ห่างประมาณ สิบหก กิโลเมตร รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนได้ทั้งจังหวัดน่าน และอำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย นายนิกรชัย พบลือชัย หัวหน้าศูนย์เฝ้าระวัง และเตือนภัยพิบัติจังหวัดเชียงราย เผยว่าเหตุแผ่นดินไหวดังกล่าวเกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนในสปป.ลาว ซึ่งอยู่ใกล้กับรอยเลื่อนปัว ทำให้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ชาวจังหวัดน่านและชาวอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย สามารถรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ แต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายจากแผ่นดินไหวครั้งนี้ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวรายงานมาจากประชาชนในท้องที่หลายแห่ง อาทิเช่นที่โรงเรียนสาจังหวัดน่าน อาคารสำนักงานชั้นที่สี่ สำนักงานสรรพากร พื้นที่น่าน ตำบลฝายแก้ว อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ที่ตึกสั่น จนรู้ถึงความสั่นสะเทือน ที่ตำบลปัว อำเภอปัว ตึกแถว ทาวน์โฮม และทาวน์เฮาส์ชั้นหนึ่ง มีรายงานจากผู้พักอาศัยว่า รู้สึกชัดเจนว่ามีแรงสั่นสะเทือน ที่จังหวัดเชียงราย อำเภอเมือง สำนักงาน กศน.เชียงราย อาคารชั้นเดียว ก็รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน โดยจอคอมพิวเตอร์สั่น เจ้าหน้าที่รายงานว่าเกิดอาการเวียนหัว และอาคารสำนักงานชั้นสาม แก้วน้ำที่วางไว้ก็เกิดกระเพื่อม เจ้าหน้าที่เวียนหัวเล็กน้อย ที่สำนักงานอาคารชั้นสอง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เก้าอี้ทำงานโยก เพดานสั่น ที่อาคารคอนโดมิเนียมชั้นสาม กลางเมืองเชียงราย โคมไฟแขวนแกว่ง โซฟาโยก ที่อำเภอเชียงของ ผู้ทำงานในอาคารสำนักงานชั้นสอง ของแขวงทางหลวงเชียงรายที่สอง รายงานว่า รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือน อาคารสำนักงานชั้นสาม บริษัทศพสง รายงานว่า รับรู้การสั่นไหวจนรู้สึกได้ ประตูและกระจกมีการเคลื่อนไหว ที่อำเภอแม่จัน หมู่บ้านแม่เปิ่น ตำบลแม่คำ บ้านไม้ชั้นเดียว รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน โดยรายงานว่ามีการสั่นสะเทือนถึงสองรอบติดกัน นายอรุณ ปินตา ป้องกันภัยจังหวัดเชียงราย ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ของอปท.ออกสำรวจความเสียหายแล้ว เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความเสียหายเข้ามา เหตุการณ์ที่ไม่ปกติหลายอย่างเกิดขึ้นในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก ซึ่งมันฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก และยังไม่มีท่าทีว่าจะควบคุมได้ สร้างความหวาดวิตกไปทั่วโลก บางคนถึงกับกล่าวว่า อาจเป็นการ set zero ปรับสมดุลของโลก เนื่องจากมันถูกทำลายโดยมนุษย์ อาจถึงจุดที่โลกจะกวาดล้างทุกสรรพสิ่ง เพื่อปรับสมดุลใหม่ ดังที่เคยเกิดขึ้นกับโลกครั้งแล้วครั้งเล่าในอดีตตามวัฏจักร สภาวะแวดล้อมของโลกเปลี่ยนแปลงไป โลกร้อนขึ้น เกิดแผ่นดินไหวถี่ขึ้น ภูเขาไฟหลายแห่งกำลังปะทุขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่สงบนิ่งมานาน เกิดดาวตกและอุกกาบาตพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก มากขึ้นกว่าเดิมเท่าตัว สอดคล้องกับคำทำนายของโหรดัง ประเทศไทยของเราก็เกิดวิกฤตการณ์หลายอย่างที่หนักหนา หมอดูหลายคนพากันทำนาย คาดเดาไปต่างๆนานา แต่จะเป็นไปตามคำทำนายหรือไม่ คงต้องใช้สติพิจารณา เราคงต้องเตรียมตัวเตรียมใจ ยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น เพราะมันอาจรุนแรงกว่าที่เราจะควบคุมได้ ทุกคนคงต้องใช้สติในการดำรงชีวิต และตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แต่อย่าวิตกจนเครียดเกินไปจนชีวิตไม่มีความสุข เพราะเหตุการณ์บางอย่างเราอาจไม่สามารถทำอะไรได้ และบางอย่างอยู่เหนือความควบคุมของมนุษย์ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ